ลำดับต่อไป จะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนา เฉลิมพระ ธรรมบารมี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา ในอุภินนมัตถจรกถา โดยท่านพระครูอดุลย์ปัญญาภิรักษ์ เป็นลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ครับผม
ลำดับต่อไปขอเจริญพรเชิญคุณวนัชพรพลงาม ตามเทียนชนวน ขอเชิญท่านผู้ใหญ่เกษียณมุทการ เปิดกรวย ขอขมา
ธรรมา จาโลกา ทิปติ สัมปติ กา ตัญจ ลิยัง ทิวารังอายาจ ตา สันติ ทสันตา ปาราจา คชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกา ง ปิหังปัจจัง
อิธานิตัสสะภควโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ปัญจสตายุตตรปัญจสตาธิกานิภเวสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปนกาลวนเสนะ สาวนะมาสัสสะ วีสติมังทินัง โสรวาโรโหติเอวังตัสสะภควโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาสันลเคตภา ติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานมาแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพระพุทธเจ้าของพวกเรานั้น บัดนี้ก็ล่วงได้แล้ว 2,565 พรรษา นับตามปฏิทินทางสุริยคติตรงกับวันเสาร์ที่ 20 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2565 หากนับตามปฏิทินทางจันทรคติ ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 9 ปีขานปักกติมาส พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานมาแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรานั้น มีในอันเราเหล่าพุทธบริษัทบัณฑิตชน พึงกำหนดนับก็ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โยจะสีลัญจะปัญญัญจะ สุตัญจัตตนิปัสสติ อุพินนมัตถังจรติอัตตโนจะปรัสสจา ติ บัดนี้จักแสดงพระธรรมเทศนาใน อุพินนมัตถจรคถา พรรณนาพระพุทธศาสนีของสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าด้วยความประพฤติให้สำเร็จประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ไว้เป็นเครื่องอบรมบ่มเพาะสติปัญญาทางศีลธรรมในพระพุทธศาสนา สำหรับบรรดาประชาชนทั่วหน้า อนุสนธิมหามงคลสมัย ซึ่งสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงเจริญพระชนมายุบรรลุครบ 90 พรรษาบริบูรณ์ ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 มีพระชนมพรรษายืนยาวนานถึง 9 ทศวรรษ จัดเป็นอุดมสมัยสำคัญของแผ่นดิน สมควรที่ชาวไทยทั้งสิ้น จะได้บำเพ็ญกุศลกรณียะเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระราชกุศล เพิ่มพูนพระบารมี เพิ่มพูนพระธรรมบารมีให้เพิ่มทวีไพบูลย์ ทั้งยังเป็นการอนุกูลธรรมสมบัติ อันไทยรัฐมณฑลพึงประกอบเป็นกิจชอบด้วยเหตุด้วยผล ด้วยปวงชนทั่วหน้าผู้เป็น อาข้าขอบขันธสีมา ตลอดถึงอาณาจักร ล้วนได้พึ่งพำนักอยู่ใต้พระอาณาพระบารมีเป็นที่ร่มเย็นเป็นสุขสืบมา ได้อาศัยเดชะมหากรุณาธิคุณน้นนำให้ประสบความเกษมสำราญอยู่ทั่วทั่ว จึงควรที่เราทั้งหลายผู้เป็นไทย จะได้แสดงความกตัญญูกตเวที ฉลองพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ผู้ทรงพระราชสมัญญาแม่แห่งชาติ โดยเต็มกำลังความสามารถทุกหมู่เหล่า พร้อมเพรียงกันเข้าสมัครสมานฉันท์ บันดาลให้ราชอาณาจักรไทยสถาวรวัฒนาสืบไปสมพระราชปณิธานปรารถนา สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 เป็นพระธิดาในพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร เสด็จสถิตใน ที่สมเด็จพระอัครมเหสีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นับตั้งแต่พุทธศักราช 2493 ทรงพระนามาภิไธยว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ครั้นสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้เป็นราชปิโยรส เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ได้ทรงพระราชทานกตัญญุตา เฉลิมพระนามาภิไธยถวาย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระบรม ราชชนนีพันปีหลวง ทรงบำเพ็ญอเนกนานาพระราชกรณียกิจเป็นหิตานุหิตประโยชน์ต่อประเทศชาติ พระบวรพุทธศาสนาและประชาชาวไทย รวมตลอดไปถึงมวลมนุษย์หมู่มนุษยชาติสรรพสัตว์และพืชพันธุ์อันเป็นทรัพยากรของโลกด้วยพระราชฤทัยแน่วแน่มั่นคงใน พระพุทธธรรมสม่ำเสมอทรงบริบูรณ์ด้วยพรหมวิหารธรรมนำให้พระองค์ทรงเป็นที่เชิดชูบูชาในฐานะขัตติยนารีผู้ประเสริฐสูงสุด ทรงเปี่ยมด้วยน้ำพระราชฤทัย ในพิสุทธิ์ซื่อตรงต่อพระราชสถานะที่ทรงดำรงอยู่ ดังความตอนหนึ่งในพระราชนิพนธ์เรื่องความทรงจำในการตามเสด็จ ต่างประเทศทางราชการ ซึ่งต้องทรงตรากตำพระวรกาย ฝืนเสด็จออกปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งที่ทรงพระประชวรแต่แล้วการที่ ทรงพระขันติธรรมนั้นกลับทำให้ยิ่งทรงตระหนักมั่นในพระราชปณิธานเป็นทวีคูณความว่าความอดทนของข้าพเจ้าในครั้งนั้นไม่เสียเปล่า ออกจะคุ้มค่าทีเดียวเพราะทุกคนที่มาในงานต่างก็เข้ามาขอบใจข้าพเจ้า ที่ขนาดไม่สบายแล้วยังอุตส่าห์ฝืนใจตัวเองมาพบกับพวกเขา พวกเขาดีใจมาก ดูเขาจะเห็นข้าพเจ้าเป็นพิเศษทีเดียว เป็นอันว่าวันนั้นข้าพเจ้าได้บทเรียนว่าคนที่มีตำแหน่งอย่างข้าพเจ้าจำต้องมีความอดทนทั้งร่างกายและจิตใจ และบทเรียนอันนี้ในประเทศต่อไปข้าพเจ้าก็ต้องใช้เป็นอย่างมากทีเดียวอีกครั้งหนึ่งซึ่งพระราชการุณยธรรมสำแดงให้ชาวโลกประจักษ์ถึงความเป็นอารยะ ของคนไทยในภารกิจด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศคือการที่สมเด็จ สภานายิกาสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนิน รีบรุดด้วยพระองค์ ไปทรงอำนวยการรับผู้อพยพซึ่งลี้ภัยจากสงครามประเทศเพื่อนบ้านหลั่งไหลเข้ามาทางชายแดนจังหวัดตราดครั้งนั้นต้องทรงพระราชอุตสาหะวิริยะ อย่างแรงกล้าดังพระราชปรารภเล่าว่า ฉันได้รับแจ้งข่าวจากเขมรอพยพหนีตายเข้ามาทางจังหวัดตราดเป็นแสนๆคนฉันเป็นสภานายิกาของสภากาชาดไทยจึงรีบเดินทางไปดูแลโดยคัดเลือกคนไปด้วยเพียงไม่กี่คนไม่ต้องการให้เป็นคณะใหญ่เพราะมีความไม่สะดวกต่างๆเช่นที่พักมีจำกัดและน้ำสะอาดก็หายากมากต้องขับรถออกไปหาน้ำไกลตั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมงเราพักกันในที่พักที่สร้างขึ้นอย่างง่ายๆฉันและทุกคนต้องนอนกับพื้นศาลาใหญ่โดยนอนบนเสื่อกกหนุนเป้ที่แต่ละคนนำติดตัวมาแทนหมอนไม่มีห้องนอนมีส้วมก็เป็นแบบส้วมซึมสมเด็จพระบรมบพิตรสมเด็จพระบรมราชินีนาถสมเด็จ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพร้อมอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์สูงสุด ของผู้อื่นได้เสมอแม้พระชนชีพ ก็ทรงกล้าหาญที่จะเสียสละได้ ตามอย่างพระราชบุพการีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ดังพระราชดำรัสที่ทรงเล่าพระราชทานถึงการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมผู้ปฏิบัติราชการชายแดนในพื้นที่อันเต็มไปด้วยอันตราย ไว้เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2526 ความตอนหนึ่งว่าข้าพเจ้าแอบหนีไปเที่ยวเยี่ยมเขาก็รู้หรอกว่ามันไม่ดีแต่ก็กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ก็บอกว่าไม่เป็นไรสวดมนต์แล้วถึงตายก็ตายดีถึงตายก็ไปดีไม่เป็นไรข้าพเจ้าคิดว่าอยากจะไปดูแลพวกเขาก็ไม่ใช่คิดว่า จะตายไม่ได้หรอก ก็รู้เหมือนกันว่าความตายนี้มาเมื่อไหร่ก็ได้แต่คิดว่าเขาสิแสนจะกล้าหาญเราซึ่งขึ้นชื่อว่าพระบรมราชจักรีนี้รัชกาลที่หนึ่งได้ฝ่าฟันสร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นมาเราเป็นลูกหลานข้าพเจ้า ว่าข้าพเจ้าก็อยู่มาพอแล้วอยู่มาเรียกว่ามากพอที่น่าจะดำรงซึ่งพระราโชบายและพระราชประสงค์คือเคียงข้างอยู่กับคนไทย ได้ทุกเมื่อ พุทธบริษัทญาติโยมทั้งหลาย อันนี้ คือเพิ่นเล่าความเป็นไปเป็นมาในส่วนตัว ซึ่งเพิ่นก็เล่าของเพิ่นนั่นล่ะเวลา 12 สิงหาก็จะมาออกทางทีวี ทุกปีทุกปี สำหรับคำพูดต่างๆมิใช่พระองค์มาบอกให้ เขียนจังสี่เด้อว่าจังสี่เด้อ แต่เป็นที่สมเด็จ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อัคคชิโน วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ท่านรจนาตามคำอาราธนาของกระทรวงมหาดไทย ท่านก็ศึกษา พระราชกรณียกิจ วีรสตรีนารีผู้กล้า ผู้มีนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปอะไรบ้าง ทรงเสียสละเพื่อปวงชนชาวไทยอย่างไรบ้าง ท่านก็ศึกษามา ศึกษามา ศึกษามา ก็ตกผลึก แล้วก็มารจนาเป็นคัมภีร์ แต่นี้สมเด็จพระราชินีของพวกเราหรือสมเด็จย่าก็เรียกได้ในตอนนี้ ท่านใช้หลักธรรมอะไร ตรงนี้จะขอหยุดไว้ก่อนใน วันพระนี้ จะขอ ไปต่อในวันพระหน้าในส่วนธรรมะที่ท่านนำมาปรับปรุง กับจิตกับใจของพระองค์ท่าน แล้วก็นำไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นธรรมบารมีแผ่ผายบารมีที่พระองค์สั่งสมมาเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยามของพวกเรา สำหรับวันพระนี้ ยังไม่จบ แต่ว่า ก็สามารถที่จะพยากรณ์ล่วงหน้าได้สำหรับผู้ที่ศึกษาหรือผ่านหูผ่านตาการอ่านมา โปรดคอยติดตามตอนต่อไป สำหรับในส่วนของอาตมาก็ขอแสดงความคิดเห็นเป็นการส่วนตัว ใน ราชหสูตรซึ่งเป็นพระสูตรในพระไตรปิฎกสูตรหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์เปรยๆว่าดูก่อนอานนท์ หากเมืองใดแคว้นใดรัฐใด มีพระราชามีพระราชินีตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมเป็นพระราชาที่มีคุณธรรมสูงเพื่อประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร ประชาชนทั้งหลายก็จะได้ขึ้นสวรรค์ด้วย ประชาชนทั้งหลายก็จะได้ขึ้นสวรรค์ด้วย หากมีพระราชาดี อันนี้เป็นในพระสูตรว่าอย่างนี้ โดยสรุปก็คือ เมื่อพระราชาดีแล้ว พระราชินีดีแล้ว พระสงฆ์นิกรก็จะเทิดทูนเชิดชูบูชา กราบไหว้เคารพถวายบังคมด้วยใจอันจงรักภักดี วิธีการทีเนี้ย ศาสนาอื่นเขาก็จะทำแบบศาสนาอื่น เขาจะแสดงความจงรักภักดี โดยอิงหลักศาสนาของเขาอย่างไรเราไม่ทราบ แต่ของเราเนี้ยเมื่อถึงวันพระราชสมภพของพระเจ้าแผ่นดิน ตลอดถึงพระบรมราชินีนาถพระมเหสีของพระเจ้าแผ่นดิน เราก็จะแสดงออก กลุ่มของที่เป็นชาวพุทธใกล้ชิดพระรัตนตรัยโดยตรงอย่างพวกเรา ก็มีการจัดปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมแล้วก็บอกว่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายพระกุศล แด่ พระองค์เจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ สิ่งที่ได้ก็คือพวกเราได้ไหว้พระได้รับศีลได้ปฏิบัติธรรมได้ร่วมตัวสมัครสมานสามัคคี โดยที่เฮาท่านทั้งหลายนี่นึกถึงเพิ่นจังได้จัดขึ้น นึกถึงเพิ่นจังได้จัดขึ้น ก็ต้องขอ ชื่นชมหัวใจของพ่อของแม่ที่มีมาตั้งแต่เก่าแต่เดิมอยู่แล้ว แล้วก็มาขอบคุณท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ซึ่ง ก็เพิ่งสิมาคิดริเริ่มแต่ก็บ่สายเกินไปไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้น 3 ปีที่ผ่านมาอาจจะอ้างถึงเหตุผลของโควิด แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยมี 8 ปีแห่งรัฐบาลนี้ก็ยังไม่มีการรณรงค์ให้จัดในลักษณะนี้ ท่านเป็นนักการเมือง ก็อาตมาในฐานะประชาชนก็สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้สักนิดหนึ่งว่าแต่เป็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์ที่ชื่นชมขอให้ทำต่อไป ขอให้ส่งเสริมพระพุทธศาสนาต่อไปแล้วโยมทั้งหลายก็จะมีอารมณ์แจ่มใสหมายถึงอารมณ์แห่งสวรรค์ เพราะอะไร เพราะเรานั้นไม่ถูกบังคับบังเข็น งัวบ่หมายกินหญ้าอย่าสิคมให้เขาหักหมูบ่หมายสิกินห้ำอย่าสิตีให้ดังเบ้อ แต่ว่าเฮานี่หมายกินหญ้าอยู่แล้วบ่ต้องคมยากเพราะแต่ว่าจัดงานวันแม่บึ้มโลดจัดงานวันพ่อบึ้มโลด คันจัดแล้วบ่แล้วเด้เฮานึกถึงแม่อยู่บ้านนึกถึงพ่ออยู่บ้านของพวกเฮา พ่อก็ได้ขึ้นสวรรค์เห็นลูกฮู้จักความแม่ก็ได้ขึ้นสวรรค์เห็นลูกฮู้จักความ สวรรค์ตัวนี้ ถ้าอุปสัคคะแปลว่าเขาไปขัดไปข้องถ้าบ่มีอุปสัคคะสัคคะตัวนี้แปลว่าสวรรค์คุณโยม แปลบ้านเฮาว่าอารมณ์แจ่มใสอารมณ์ที่บ่ขัดข้องอยากไปไหว้พระวัดหนองแวงเด้ ปะผมสิพาไปลูกเขย สิพาแม่เฒ่าไปปานขึ้นสวรรค์บ่ อารมณ์ดีแจ่มใสใส่กันอีแม่อยากไปไสแม่อยากกินเห็ดไข่ติ แม่ก็อยากกินยุ่นแล้วสิเป็นไปได้บ่ล่ะคันได้กินคือสิซ้ำขึ้นสวรรค์ล่ะลูกปะนะมื้อแลงมา ปนเห็ดไข่อาญะอยู่ในถ้วยซ้ำขึ้นสวรรค์เด้ ดังนั้นวันนี้ก็เช่นกัน พระราชาดีพระราชินีดีก็ทำให้ประชาชนพระสงฆ์นิกรได้ขึ้นสวรรค์ด้วย เราได้มาปฏิบัติดีเพิ่นอาจจะบ่มาได้บุญนำเฮาเด้เนี่ย เฮามาได้บุญซะ เฮ้ยจักเพิ่นได้บ่ได้แล้วแต่เฮานี่เต็มร้อยแล้วแม่นบ่คุณวนัชพร นี่ย้อนว่าเฮานึกถึงเพิ่นเฮ็ดจังไดน้อเฮาสิมีเงินไปถวายเพิ่นคือยังห้างร้านบริษัทเฮาก็บ่มี ถวายเป็นพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพะนะจักเท่าใดแล้วในซ่องหั่นเฮาบ่มีแม่นบ่พ่อผู้ใหญ่บ้าน เฮาก็เฮ็ดจังซี่แล้ว เฮาก็เฮ็ดในสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ปฏิบัติธรรมนี่แหละฟังเทศน์ฟังธรรมไหว้พระรับศีล คันเฮาตีกันพระสงฆ์นิกรทะเลาะกันเนี่ยเพิ่นก็สิปวดหัวเด้คันเพิ่นเห็นจังซี่เพิ่นก็ โล่ง โอ้ จะเป็นดีเนาะ ไทบ้านไทเมือง เบิดประเทศ เหลียวมาบ้านโคกกลาง วัดป่าสามัคคีธรรม จะเป็นดีเนาะ มองหันก็ดี มองนี่ก็ดี พระราชาก็สวัสสว่าง จ่อเข้ามากันลูกเต้าถือกัน พ่อแม่ก็สวัสสว่าง ซ้ำขึ้นสวรรค์ พ่อแม่ก็ปวดหัวย้อนลูกบ่ถือกันคือกัน เพิ่นก็ถือว่าเป็นพ่อเฮา เฮาก็ถือต้องปองดองกันด้วยวิธีการของเฮานี่ละ ส่วนศูนย์ราชการเขาก็สิเฮ็ดของเขาเจ้า ส่วนอบต.ก็สิเฮ็ดของเขาเจ้า เฮาเป็นวัด <coughs> ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่เกษียณอุตกัง สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่เกษียณอุตกัง ก็หวังว่านักปกครองในหมู่บ้านเฮา ผู้ช่วยก็ดี ผลส.ก็ดี อสม.ก็ดี โซสิฮอดเดือนธันวา น่าสิเห็นทุกหน้า น่าสิเห็นทุกหน้า ศีลละคนสองคน ตอนนี้กำลังไถหดอยู่ ผู้ใหญ่บ้านนี่เป็นจิตอาสา ไถก่อนหมู่ ก็หวังว่าให้พ่อผู้ช่วยสองท่าน แม่ผู้ช่วยนำ อบต.นำ มาซอยกันไถค้น พี่น้องประชาชนนั่งอยู่นี่คอยหดน้ำ หดอยู่แล้ว หดอยู่บ่เซาจักเทื่อ รอแต่ว่าสิมาให้หดบ่ได้แม่เนาะ เฮาหดน้ำ รดน้ำ การฟังเทศน์ฟังธรรม ก็เป็นการรดน้ำหัวใจ เป็นการรดน้ำสติสัมปชัญญะของพวกเฮาเด้อ พ่อญาติแม่โยมเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอชื่นชมกรมการการปกครองกระทรวงมหาดไทย ตลอดถึงขอบคุณหัวใจของทุกท่านที่มีแม่ นั่งอยู่นี่มีแม่เบิด แม้ว่าสิบ่มีชีวิตอยู่ ก็มีแม่คือเก่าเด้อ ไม่มีแม่ก็ไม่มีเราในวันนี้ ไม่มีพ่อก็ไม่มีเราในวันนี้ ขอลูกๆทั้งหลาย แม้จะอายุ 70-80 ก็เป็นลูก จงมีแต่ความสุขความเจริญ เดินเหินไปไหนมาไหน แม้จะกระจุกกระจะบ้าง ก็ขอระวังอย่าให้หกอย่าให้ล้ม หากร่างกายจะล้ม แต่จิตใจอย่าล้ม อย่าซวนเซ อย่าวอกแวก อย่าละจากบุญ จากทาน จากศีล จากภาวนา ขอบารมีธรรม บารมีกรรมที่เราสร้างมาตั้งแต่จำความได้จนถึงกาลบัดนี้ จงดลบันดาลประทานให้ชีวีของเราบริสุทธิ์ผุดผ่อง มีความผ่องใสไพโรจน์โชติช่วงชัชวาลในการดำเนินชีวิต คิดนึกประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบโดยธรรม และจักนำตนให้พ้นจากความทุกข์ โยมพ่อโยมแม่อย่าได้พลาดหวังจากสิ่งเหล่านั้นเลย จงได้สิ่งที่ปรารถนาจงทุกคนทุกท่าน ดังเทศนามาก็สมควรแก่กาลเวลา ใคร่จะขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้